อาจจะดูทรุดโทรมไปบ้างนะคะ ทางทีมงานก็ต้องขออภัยไว้ด้วยนะคะ ค่ะสำหรับทางด้านซ้ายมือนี้นะคะ เราใช้ถ่ายทำในภาคที่สามนะคะ ก็จะเป็นตอนยุทธนาวีนะคะ ตอนที่ไล่ล่ากับเรือพญาจีนจันตุเราใช้สถานที่ตรงนี้ทั้งหมดเลยนะคะ เรือที่อยู่บนฝั่งนี้ก็จะเป็นเรือประกอบฉากของพ่อค้าแม่ค้าในเรื่องนะคะ
ตอนนี้อูต่อเรือนะครับ
ถัดมาตรงนี้ก็จะเป็นอู่จอดเรือราชพิธีนะคะ
ต่อเรือนะครับสมัยก่อนสุดยอดมาก
หัวเรือของเราเปลี่ยนได้ตามความเหมาะสมของพิธีต่างๆเลยนะคะก็จะมีทั้งหัวช้าง หัวม้า แล้วก็หัวครุฑนะคะ
อืม
ที่แต่งเรือนะคะ
บริเวณนี้ที่แต่งเรือนะครับ บริเวณนี้นะครับ สุดยอดมาก ซ่อมเรือแล้วว่า
ถัดมาโกดังสีเขียวนี้นะคะ
สร้างเรือ
ก็จะเป็นตำหนักเรนองของพระองค์เล็กนะคะ
โอ้โห ข้างในโอ้สุดยอดมากครับ
เดี๋ยวเราไปตามไปชมกันในตอนสุดท้ายนะคะ หากจะได้เข้าชม
ขากลับแวะชม มันมีปืนใหญ่บริเวณนี้ด้วยนะครับ เข้าฉากพอดีนะครับ เราก็สามารถที่แวะมาดูได้ถ่ายได้
ค่ะส่วนทางด้านขวามือนะคะ ก็จะเป็นหมู่บ้านชนบทนะคะ
โอ้โห
ซึ่งบางครั้งเราเรียกว่าหมู่บ้านมดแดง
ของแท้เลย
เนื่องจากในภาคที่สามจะมีตอนที่พระราชมนูหรือว่าคุณพิงนะคะ ได้จับเชลยศึกพม่ามาติดกับต้นไม้และทรมานเชลยด้วยการเอามดแดงมาโรยตัวนะคะ ก็เลยเรียกว่าหมู่บ้านมดแดง
เอาละครับ ข้างหน้าครับอลังการนะครับล้านแปดเลยนะครับโหสุดยอดครับท่าน
สำหรับกำแพงเมืองด้านหน้าสีขาวนะคะ คือกำแพงเมืองอโยธยาศรีรามเทพนครนะคะ เดี๋ยวเราจะได้เข้าไปชมเมืองอโยธยากันนะคะ แต่ว่าตอนนี้จุดเยี่ยมชมจุดแรกของเราชมฝั่งของเมืองหงสาวดีนะคะ เมืองพม่านะคะ เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปชมฝั่งของเมืองพม่าก่อนนะคะ
นะครับ เดี๋ยวเราไปดูฝั่งพม่านะครับ
กันแล้วนะคะ หลังจากที่เราเดินทางกันมาหกเดือนนะคะ
<laughs> สุดยอดครับหกเดือนแล้วนะ
ด้านซ้ายมือนะคะ ก็จะเป็นหมู่บ้านโยเดียนะคะ ซึ่งเป็นหมู่บ้านเชลยศึกชาวสยาม ที่ถูกพม่ากวาดต้อนเข้ามาตอนที่เสียกรุงครั้งที่หนึ่งนะคะ เราใช้ถ่ายทำภาคแรกเลยนะคะ ตอนที่พระองค์ดำยังทรงพระเยาว์เราก็ได้พบกับบุญทิ้งที่หมู่บ้านแห่งนี้นะคะ ตอนนี้ปิดปรับปรุงอยู่นะคะ เรามาพระมหาเถรคันชองค่ะ ไม่นานก็จะเปิดให้ทุกท่านได้เข้าชมกันนะคะ
โอ้โห อย่าลืมครับ มาวันแรกก็ประทับใจเลยนะครับ ก็อย่าลืมครับมาได้ อะไรก็เราเข้าฉากนะครับ
การของพม่านะคะ
เป็นไงบ้างครับรู้สึกว่าตื่นตาตื่นใจไหมครับ สุดยอดไหมครับ ของแท้ครับจาก นะครับนี่คือฉากใหญ่กำลังซ่อมอยู่ครับ โอ้โห ปรับปรุงครับ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวครับอลังการนะครับ โอ้โห สุดยอดมาก ตอนนี้เราอยู่ที่ฉากนะครับ ฉากอยู่ในหงสาวดีครับ สุดยอดมากครับ กับที่นี่สตูดิโอใหญ่มากนะครับไปที่ตัวนะครับ ว้าว ระวังนะครับ มีปืนใหญ่รอรับเราด้วยนะครับ นี่ครับปืนใหญ่